เอาเข่าติดใช้หูหลังน้องจ้อยเอาเข่าติดใช้หูหลังคือเพื่อนบอกนี่โอ้มันต้องเจ้าบัวหาวานเอรัดมันทั้งน่ะจวดโดนเนาะ อ้านน้งบ้านเดียวมันปลาแข็งโหเจ้าอันนั้นคือว่ามันเห็ดให้อยากลงน้ำํำเจ้าว่านุ่งมันโมกอสบายดีสบาดีนอพี่น้องเบิรสูู่สู่คน นพีน้องเนาะวัชมองชบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยกันนึงพ่อๆกับช่องยู u ูบหวังว่าวิีงใส่ใจกันหน่อยเพียงเนาะอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยเพิ่มเติมกับอ่าอยู่ทางบ้านทางเือนของน้องๆแต่ว่าคลิปนี้นพีน้องเนาะมาสิมาเบิ่งเพิินกวนปลานพีน้องอย่างไรก็มาบอกว่าทุกคนมารวมโตกันอยู่น้องป้านี่บ้าน ้อาไงไปเบิ่งไปชมกันตรงตงปลาอึบอึบ네อึบอึบไฮสิมานโตหญ่มานนะบ่มีตัวไรนะบ่ผมมานั่งเตรียมเพื่อจะมาจังที่นี่นะตอบเลยโอ้ยบ่มีแนวกัดไปแล้วบ่ใช่ทางนั้นคือบ่กกัดใช้มองนะเออ เอาเข้าติดใช้หูหลังน้องจ้อยเอาเข่าติดใช้หูลังงือเพื่อนบอกนี่นัดเลิังี่ององชเน่น้อานแใช้ช่างพูดไปจากลงน้ำลงน้ำนะไปทางไหนคือว่าเบกชรุงมาแล้วมากินช่างพูดเออมือเชียกันกับเนี้อยู่

เดี๋ยวจะไปหาอยู่โฮมพุ่นแหล่นหาอยู่ทางโฮมก่อนเทแด์นะอายุ40ปีแล้วเจ้าเดมีโฮมประจำโตวะเจ้ามีโฮมประจำโตเดา๋ยจะไปหาโฮมพุ่นแหล่ทางโอรที่พุ่นแหล คข้ามาข,ขมาานั่นมันตึบด้วยบอยนตเต้นๆขวมมองนะแต่เขาเอามอ้อ,อยจะมีบ่บ่มาชมขยมาทางโฮมพี่ก็คือสม้อเทอเลยดเห็นนาดอกไลนได้อลเลยุ่นบเห็นมันดอก แถวังได้ทางเด็กชุดนะมุมี้นแล้ว่ะในฮัอแล้วโอ้มันอยู่แถวนี้ได้ส่ะไม่ไดล่อด้ตามบ่อไม่ได้ชูนตึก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 ก้ไม่อเย่ัลยแต่ก็เาก็เคยแก่อยู่บ่แบบนี้น่คำทํามไร้แต่ขวบมะนองนี่เลยเด้อทำามไร้แต่ขวบมะนองนี่เลยเด้

เไหมลงมารถ้นเฮ่นะลายลายลางบ้านมงนั่นมงนี่เห็ดป่ามันเล่นคือว่าบบทูนบทซีนมองยังดีเนาะโอ้ยน้งแก้วดื่มจมกระถาใช่แล้วน้องที่น้องเจ้าเผลอปว่นงมงนี่ละมือน่น มาผูาผูกผวกกันนั่นผวกพวกทีิกระโดดลูกละคู่เต็มเลดนะไม่ยังผูผูอย่ดิมันเอามองลูกนี้ดตน้อยเออมันกี่ตัวนะนี่ถ้าหมอยจะมีเนาะ บ่ปกปกติมันก็ต้องเต้นเกั้งใต้ก้งใต้บ่เขากลางไว้แต่เขาไล่บ่ไล่บ่เมออยู่ขนา

จะหน่อยซื้อน้ำมันมาืึนดูดจักเบิดน้ำมันจักล้านหนึ่งนี่เที่ยงกระเดื่อได้นี่งานเลยท่องเลยานทชุดรถเฮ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 หน่อยทอปั้นนี่ว่บ้านต้องหวัดบรรนหุ่มลงไป ท่นคุณเตรียมพี่น้องเลยเตรียมรอช่างปุดน้องดาวลุงแก้วมอจิตเตรียมรอถาโฮช่อม้อย้องเไงเนาะมาเวียงชูงเข้ามาผู้ช่วยกําลังเตียงเตรียมสะดุ้งผู้ช่วยมาสะดุ้งมาลงโตอ๋อโอ้ทางน้องจอยกับลุงลุงลุงเมนเ้าอยู่แล้กับน้ำ เปลาเพิ่นว่ายังบอกยินนัีเคือพี่น้องไงเนาะเอาเธอไล่เธอโตเธอได้เพิ่นเรา ต้องบานเด้วยได้บานเหยมันนั้นจังหน่อยกระเด็ดโดดโด่งได้หาเว้ยจังหน่อยกระโดดโด่งน้ำนองได้หรืจังหน่อยอ่ะ เล่บานขึ้นก๊กนั่นเต็งเบาทีเบาทีขึ้นก๊กน่ะมันชุงจะนอนไม่ตืขึ้นไม่ตขึ้นก๊กตัวสูงแล้วมันชียวด้องได้บานมยังตามเ่ยบอตามนะ เออมันบุลมปลาบ่เฮ้ยโอ้โอ้โอ้มันต้องเจ้าบ่หาวานเฮรัดมันทั้งน่ะจวดโดนเนาะ mong <laughs> <laughs> nóng nào được rồi mong nó mày đợi thăm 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 đợi thăm

ปูกับปลานี่พี่น้องเลยดเยดับเลยดบเลยดับเลยดับเยดับเลยดัลยด้บเยดัลยดับเลยด้นเลยดยดับเลยดับเลยดับยดับเับเเดับบเลยดับเลยดับเลยดลยบเลยดบเลยดับยดับเดัดับเลับดัดับเลับเลยดัดัเลดัดับดัดับเดัดเลยดเดับยดับเลยดับเลยับเลลัดลับัดับ ลุ้นไปเลยลุ้งเลยเฮ้อปลาคอลุ้นเดีลุดแลป้นเดี๋ยโอ้ยตายปลาคอน้อยครับปลาคอกับโบแม่ปลาค้อง่าปลาปลาลุ้กะหักเงียงไม่ได้วะเด้ ก่อนม้อแถวนั่นนะเจ้าว่าไปอยุกโกลยุกโกลหน่งมัดจักมันไปยุกโกลหนึ่งมัจักบ้านน้องบาดเดียวมามัน ปลาแข่งโหเจ้าอันนั้นนะคือว่ามันเห็ดให้อยากลงน้ำทำเจ้าว่านลงมันโมโกอเจ้าสิบุลงน้ำฮะกดีแล้วไหลลงหันชิขึ้นเพิงนะก็บอกได้แกกับขึนบ่วันกอ้ยอยาง nhà thực ta nhanh để đây lại khuôn kiểu này nó, pho chỉ để như tiếng hú này, bỏ khoa tự điều nhưng mà bỏ lại như bớt điều này, nhanh nhanh lên, đúng này nhoi nhoi hả, chẳng lài. <c oughs> กวนไหนมันงอมยังคนนะจิงอมก่อนจ้าคือบุงอมไอกุก่อนกมันงอมกนอกอยงเนาะว่าจีเนาะของแนวของเนวบผมชื่ออันตานิ้นน้ำกระชั้นกระช้างช่างน้ำมาปลอยลงก่อนให้มันทู่ได้ป่านะ มันหูเมรอเมะชื่อมาปล่อยลงก้อนมันหูมันอ่ะสีแดนตามอยู่แล้วมองยัางโบเห็นอ่ามีอาการยังขึ้นมาเลยเนาะ

ไปยกเลปางป่าทปางนี <laughs> <laughs> ่ม oui oh. ันาาไปยบ่ปลุกบ่หูโอ้ยบาสิ

มนว่าทางพุ่นต่ไม่รีบอ่โตกันนะนี่ใชมองนะมันบ่มีนั่นเนาะมันต่ำเลยเนี่ยรถไม่มองตึ๊กตบแฉะเลยพี่ไปบังโร่ได้ผมไม่น่าคลันี่ต่ำเฮ้ พุ่นพุ่นพุ่นตามตามอยู่พี่ไปถืออยู่พุ่นเนาะโอ้ปลายังปลายังตาปากกดบดมือนี่ปลาปากกับปลาตะเพียนปลาตะเพียนพี่น้องเนาะปลาปากเป็นตาเพียนตัวใหญ่อยู่เนาะ เจ้าบ้านนนไห้ฉันเอาแล้วหะพูนทางตัวหน่าสร้างพูดพี่เจ้าว้านเมื่อกี้นี่โอ้ยเจ้าว่าปลานญ่าอยาไปไปจักนาไปยันปลาหย่าอาไปนะนี่

ปดวัดมือจนค่ำนี่ขวนลูกนะันบมหนาวหนาวมั้ยมีไฟอีเหเอเพียงเคยไปได้เอาไปไปอยคอยกันิโป้พื่อกันนั่นเป็นเมื่อยยังบบคนขึ้นสะพังคน้นสะมองมันจะไปท่าไรบาทนี่คอยบอกว่าข่วมมาานองนี่นะ khuẩu màu thăng đăng này mong chẳng có đại khóa bộ khung nó đó bà chỉ thả bằng bài nhanh đây tôi điều mỏi kìa tui ở đây đúng kìa tui ở đây mới bà bãi nhanh เออปุ๊บเลยเนาะฮ่าห่อนอดีนถ่ากันลวงขับมันนี่คล้ายยี่โอกใครโกวบางหันยี่โดอกบางหันยังว่าลงย้ำหนาวอันนี้ตางาบน้ำเลยอขันปลาซิวยังบาถือติ้ปช่วย หันปไปชิวยังไม่ถึงแค่ชั่งได้คอยย้อมแด้คอยาขามไปนองน,นั่นอีกน้องจอยวะ <c oughs> อ๋อพี่น้องไงอ,อ้ฮอนเดิ <c oughs> ประมาณนี้แหละพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดกันใด,ดก็ต้องกลับขอโทษขอภัยอะไรคลิปนี้ก็รำลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องไอ้เนาะ อยู่ดีมีแห้งบัจุกูทุกคนพี่น้องเอยทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเนาะเอพซีที่คอยเบิ่งคอยชมนา,น,นาเพียงเนาะคิปนี้กับไปก่อนพี่น้องเอ๋ยขอกาวคำว่า,บาสบายดีสบายดีบัจุกูทุกคนเนาะ